อันสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายเวลาการผ่านมาหลังจากการเล่าประวัติการตายครั้งที่ห้าของผมแล้วท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่าอารมณ์จิตในตอนนั้นเป็นอารมณ์จิตเนื่องด้วยอะไรเป็นสำคัญ ถ้าจะพิจารณากันแล้วก็ถือว่าเป็นอารมณ์จิตที่เนื่องโดยเรียสัตว์แต่ว่าขอท่านหลายเมื่อฟังแล้วก็จงอยากเข้าใจว่าผมเป็นพระอาหารหันต์หรือว่าจงอยากเข้าใจว่าผมเป็นพระทรงชฌานสมาบัติผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมเป็นพระทรงอะไรทั้งหมด มีความเข้าใจอยู่อย่างเดียวว่ามีการรักประรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาการเท่านี้ก็พอผมรักพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของผมจริงๆการตายแต่ละครั้งที่จะต้องตายก็อาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นี่ไปใช้คําว่าพระพุทธเจ้าข้าบรรดาท่านหลายจะคิดว่าผมโอดอุตริมนุสธรรมว่าพระพุทธเจา้าทนิพันธ์ไปแล้วนี่พระพุทธเจ้าที่ไหนจะมาสอนผมจะมาสแสดงให้ผมเห็นอันนี้ผมก็ไม่สู้ท่านถ้าว่าท่านจะมายันกันแบบนี้ผมก็ถือว่าพระพุทธเจ้าที่ผมเห็นนั้นก็คือพระพุทธนิมิต จะเป็นพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสถิตอยู่ข้างหน้าผมเองหรือว่าท่านจะไม่ได้มาก็ช่างไม่สำคัญเมื่อเห็นพระรูปรององรประโฉมก็องสมเด็จประทรงท่านในนิมิตก็ถือว่าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้านี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าของผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าของใคร เนื่องว่าใครจะเห็นจะถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าของท่านด้วยก็ไม่ปฏิเสธผมก็ไม่หวงเหมือนกันนี่ไปที่พูดนี้ก็เป็นการป้องกันที่คนก็จะหาว่าผมน่ากลัวจะสติไม่ดีแต่ความจริงถ้าจะว่ากันไปผมนี่ก็สติไม่ดีเหมือนกันแม้ว่าถ้าสติดีผมคงจะเห็นคนจะเห็นว่าโลกนี้มันสวยสดงดงาม มีความวิจิตรการตาเป็นของน่ารักเป็นของน่าอยู่แต่ว่ากระกแสพระสัทธรรมของค์สมเด็จพระบระมครูที่กล่าวว่าสูทั้งหลายจุมโดูโลกนี้อันตรการดุจราชรส <c oughs> ที่พวกคนเขลาหมกอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่คำนี้มันจับใจผมมาตั้งแต่เรียนนักธรรมเอก จับใจจริงๆสำหรับวันนี้นั่นก็นมาพูดครงที่อริยสัจในมหาสติปัฏฐานาสูตรเป็นอันว่าสรุปจบกันท่านบอกว่าการจะตัดตัณหาคือความอยากที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ได้นั่นก็ได้แก่อาศัยมักแปประการ คำว่ามักติมแปลว่าหนทางคือหรือว่าเครื่องมือเป็นการปฏิบัติคือทางสาปแปดสายนั่นเองที่เรียกกันว่ามัชชิมาปฏิบทาเป็นทางสายกลางกลางนี่ท่านสอนเราไว้ว่ายังไงหนึ่งสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบคือเห็นเนริยสัตสี เห็นย <tal> <and uring> <oten> ังไงเห็นหน้าเรียสัตวสีท่าน่าทุกข์แล้วก็นั่งมองความทุกข์ไล่เบียมัมาเลยว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีวันไหนสุขมั่งเอาความจริงเข้าไปสู้อย่าใช้อารมณ์จิตที่เกี่ยวกับโลกีวิสัยใช้กำลังใจที่เป็นธรรม ว่าชาติวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์ชรากิทุขาความแก่เป็นทุกข์มรณะวิทุขังความตายเป็นทุกข์โสกปรีเทวทุกโทมนัสสุปลายาตความเศร้าโศกเสียใจเพราะยึดโนนถือหนี่รักโนนรักหนี่เป็นสำคัญพระราชากันเอาทุกข์เสียใจ เป็นอันว่าทุกเห็นไม่ยากทุกเกิดจากอะไรเกิดจากตัณหาเมื่อตัณหามันเป็นของไม่ดีเราก็ทำลายตัณหาด้วยใช้มรรคติปฏิปทาคือใช้ปัญญาเป็นตัวนำพิจรารณาเห็นตัวทุกตอนนี้สิ่งทั้งหลายในโลกเราเันเกาะมานานเราที่จะเปลี่องการเกาะ สภาวะของโลกคือวัตถุก,ก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีร่างกายเราก็ดีร่างกายบคุคคลอื่นก็ดีเราก็ต้องย้อนไปดูมหาสิบฐานแตแต่ต้นจนยันอริยสัจทรงกำลังใจไว้อย่างนั้นเป็นปกติผลที่สุดปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริงมันก็จะปรากฏปัญญาตัวเห็นอริยสัตนี้พระขอแนะนำท่าน ว่าจงใช้ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าตื่นจากหลับจะลืมตาและยังไม่ลืมตาก็ายังก็ช่างเท่ะจนกว่ามันจะหลับไปจงใช้ปัญญาเห็นอริยสัจเห็นปัจจัยของความทุกข์เห็นเหตุของความทุกข์เห็นตัวสภาวะที่ดับเปงความทุกข์ได้ คือปฏิบัตาอารมณ์ใจทรงในในมหาปฏิปทานนสูตรทั้งสี่ประการคือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาครบทนทรงอารมณ์อย่างนี้ทุกตลอดเวลาการขณะที่ยังมีความรู้สึกว่าตื่นอยู่ให้เห็นอริยสัจจริงๆ สองสัมมาสังกัปปะดำริชอบท่านบอกว่ามีการดำริออกจากกามหนึ่งดำริในอันที่จะไม่พยาบาทหนึ่งดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่งการดำริออกจากกามก็ไปนั่งคลำปฏิกระบับทาตุบับนวสีเก้าคลำให้มันขึ้นใจให้มันติดใจอยู่ตลอดเวลา เจอทั้งมองเห็นอะไรในโลกทั้งหมดมันสุกระกไปตามความเป็นจริงของมันไม่ใช่ว่ารมณ์ฝืนคือยอมรับนับถือความจริงของมันไม่ได้ฝืนความจริงมันสุกระกจริงรู้ว่าสุกระกจริงแล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่ผูกพันในสิ่งสุรกระบกนั้นมีความรังเกียจ เองคนคนดีเห็นส์คนดีเห็นว่ามีสภาพโนสภาวะเต็มไปของหน่าเกลียดโโศกมีการสีเสียนเป็นอารมณ์ปกติเรียกว่าเอกขตารมตัณริในอันที่จะไม่พยาบาทตำรีในอันที่จะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็ทรงพรมิหารสีเราเคยสอนกันมาแล้วเราเคยรู้กันมาแล้วบอกให้มีอารม์ประจำอยู่ หากว่าท่านทั้งหลายมีอิทธิบาทีมีพรหมิหารสี่และมีจรณะสิบห้ามีบารมีสิบละนิวรณ์หตามที่ผมเคยพูดกับท่านว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จงประจําจิตไ้ตลอดเวลา แล้วไม่ลืมว่านิพานาสสะสจิกริยายะเอตังกาสาวังเกตวาจึงแปลว,ว่าข้าพเจ้าขอรับผากาสาวพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งพนิพานถ้ารมท่านทรงอยู่อย่างนั้นก็ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือจิตตั้งนึกชอบไว้เสมอ และการทั้งสามรายการนี้การจะต้องออกจากการมการจะไม่พยายามบตจะไม่เบียดเบียนไม่ต้องไปหามันมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วครบถ้วนสามสมมาวาจาวาจาชอบคือเว้นจากวาจีทุจริตสี่ระการได้แก่วาจาที่พูดปดอธิษฐ วาจาสอดเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกเรากันวาจาหยาบคายได้เกิดนินทาว่าร้ายเสียดสีแล้วก็วาจาทำลายประโยชน์ทำให้คนอื่นเสถียนใจที่นินทาคนน้นนินทาคนนี้นินทาพระองค์นั้นนินทาชีคนนี้นินทายายแก่คนนั้นนินทาตาแก่คนนี้ จงรู้ว่าถ้าเรายังนินทาเขาอยู่แสดงว่าเราเลวกว่าเขามากเขาถึงแม้ว่าจะมีจริยาไม่ดีเขายังไม่นินทาใครเป็นอันมากิเลสยังฝังอยู่ในใจเขามันยังไม่ไหลามาถึงปากทังตัวเรานินทาว่าร้ายเขาได้สแสดงว่ากิเลมันเลยหัวใจล้นออกมาถึงปากมันเลวแสนเลว ผมอยากจะบอกว่าเลวกว่าสติฉานเพราะสติฉันมันยังไม่นินทาไม่ด่าไม่ว่าใครหรือว่ามันด่ามันว่าผมฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เป็นนั้นว่าวาจาชอบเขาต้องใช้วาจาอย่างนี้ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตตามธรรมตามวินัยวาจาที่จะพูดกันไปเวลานี้เราเรียนมหาสติปัฏฐานสูตร เวลาที่เราจะคุยกันแล้วก็ปรารบเรื่องมหาสติปัฏฐานาสูตรอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช้ได้เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าจจชอบนี่สัมมารกรรมตะทำการงานชอบทำการงานชอบคือต่างบอกว่าเว้นเดกกายทุจริตหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในการม อย่างนี้จัดว่ายังไม่ควรจะเรียกว่าอยู่ในอริยสัจในอริยสัจก็หมายทำการงานชอบคือหาทานทำลายทุกข์เพืว่าหาการทำลายทำลายเขตของความทุกข์ได้แก่ตัญหาตัญหามันเกิดขึ้นมาจากสภาวะอันใดหาธรรมะที่เป็นศัตรูกับมันเข้า,ราประหารประหารทันที การวมความการงานของจิตของเราที่มีอยู่ก็คือการทรงพระกรรมฐานตลอดเวลาทรงอารมณ์มหาติปัานนสูตนี้ตลอดเวลา,า,ต,ลวลาตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานมาจนทั้งถึงอริยสัจนี่จัดว่าเป็นการงานที่ถูกต้องเป็นการงานที่ตรงกับระบบของเราตามความเป็นจริงที่เราทรงกันอยู่ ถ้าหากว่าการงานของจิตมีอย่างนี้แล้วการงานภายในใจมันดีการงานข้างนอกมันก็ดีทั้งหมดหรือว่าการงานที่เราควรจะกําหนดก็นั่นก็คือเจรณะสิบห้าจัดเป็นการงานสําคัญต้องครบถ้วนบริบูรณ์บารมีสิบต้องครบถ้วนบริบูรณ์ตั้งกาลังใจตลอดวัน <c oughs> แล้วก็ กรม,มวิหารสี่อิทิบาทสีการละนิวรณ์ห้านี่เป็นการงานที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดทุกลมให้ใจเข้าออกอย่าไปถืนอนายเฉพาะเวลาท่านที่หน้าสวยแต่ใจเสียนะระมัดระวังให้ดีรู้ตัวไว้ด้วยว่า กำลังใจของเรากำลังจะพาตัวของเราไปสู่บายภูมินี่ผมไม่ได้ว่าใครหรอกนะบอกให้รู้ตัวว่าท่านหน้ามันสวยใจเสียหน้าดีท่าทางดีแต่ใจเลวเลวด้วยกำลังกระบวนการได้ทั้งปวงคือยังมีกิเลสดูมันยังเลวอยู่เราก็หาทางทำลายความชั่วนะให้หมดไป แต่นี่มาข้อสมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบการเลี้ยงชีวิตนี่ท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิดก็หมายความอาการใดที่แบกการของทุจริตทั้งหมดเราไม่ทํากายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตอยู่ในฐานะของเราให้เหมาะสมสมาวายามะเพียรชอบคือเพียรในที่สี่สถาน เพียงในที่สี่สถานนีผมก็ยังนึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหนเขาเวลานึกสักครึ่งวินาทีอัอนนึกได้แล้วเพียงในที่สี่สถานนีทิ้งกล่าวไว้ในอังคุตระนิกายเพียงในพระไตรปิฎกทิงกล่าวว่าประธานประธานะธรรมสาบาลีถ้าผมนึกไม่ผิดนะ แต่เข้าใจว่าไม่ผิดไม่ได้ดูมานานแล้วว่าโผล่มันในใจประทานนะคือความเพียรมีสี่อย่างคือสังวรประทานเพียรระวังไม่ความชั่วเกิดขึ้นในสนดานอารมณ์ใดที่ขัดการม,มหาสถิติฐานนนสูตรอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันมีขึ้นอย่างเด็ดขาดจำให้ดีดีนะ และก็อารมณ์ใดก็ตามที่ไม่ขัดกับเจรณ 5, าสิบห้าขัดกับบรารมีสิบขัดกับพรหมหานสี่ขัดกับการทำลายนิวรณ์ห้าขัดกับอะไรละ่ะท,ที่บาตรสี่อารมณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดย่าให้มันเกิดขึ้น <c oughs> จงอย่าให้มันเกิดมีขึ้นเด็กขาดจำไม่ด้วย จำแล้วก,ก็ประพุทธปฏิบัตินะเพราะว่าเราศึกษากันวันละสีเวลาปีหนึ่งสามหห้าวันศึกษากันปีละเท่าไหร่ได้อะไรบ้างแล้วละอะไรได้บ้างดูกำลังใจก็โนตนเองตอนจะรู้เองถ้ายัางถ้าเยะถทายานอยู่ยังถ้านองตนอยู่ ก็สแสดงว่าเลวเกินกว่าที่จะทรงตัวเป็นคนข้อดีสองประหานะประธานความเพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วหมายความว่าความชั่วที่กล่าวมาแล้วของตนมันขัดตัวธรรมะอะไรบ้างมันเกิดขึ้นแล้วหาทางละให้มันหมดไปสามภาวนาประธานเพียรให้โุศลเกิดขึ้นในสันดาน ก็ศนมีอะไรอารมณ์กรรอารมณ์มหาธิปทานนนโสดครบจรณะสิบห้าครบรามีสิบครบพรหมีหารสี่ครบวิธีมบายครบละนิวอนครบให้มันเกิดขึ้นอนุรักษณาประทานเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วรักษาอารมณ์นั้นให้ทรงตัวไม่ให้เสื่อม นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัตินี่ทึงจะเข้าถึงความเป็นนักอริยสัตว์เป็นนักมาหาปฏิปทานหรือว่าเป็นสาวกองสมเด็จพระชินวร์ก็ตีเจ็ดสัมมาสติระลึกชอบคือระลึกในมาหาปฏิปทานนาสูตรทั้งสี่ทรงกำลังจิตอยู่ตลอดวัน อย่าไปทรงเฉพาะเวลาระหวังโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมันจะมาบางังไม่ยอมให้การนั่งสามรากเงาของกิเลสและก็บริวารของมันทั้งหมดเข้ามายุ่งกับใจใจของเราจะทรงอยู่ในมหาสติปัฏฐานาสุทั้งสี่ตลอดเวลาการที่ยังตื่นอยู่ ข้อที่8สมาสมาธิตั้งใจชอบคือการทรงฌานสี่ไว้เป็นปกติคือทรงอารมณ์ตั้งใจชอบเมื่อทรงฌานสี่ไว้แล้วก็ใช้อารมณ์จากฌานนั้นถอยหลังเข้ามาถึงอุปจารสมาธิพ <c oughs> ิจารณาในมหาสติปัฏฐานสูตร มหาสศรษัาฐานาสูตรนี้ที่องค์สมเด็จพระจินทร์สีทรงสอนท่านฟังกันมาจนจบแล้วอารมณ์ยังจับใจท่านมือนหรือเปล่าในตอนท้ายทุกข,ข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกแต่เพียงศักทิ์วหินยังร่างกายเห็นอาศัยอยู่ก็ศักแต่ว่าอาศัยอยู่ ไม่ย West ึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราสักแต่ว่านี่เป็นหมายแปลอาการที่ไม่ยึดไม่ถือไม่เกาะไม่กลุ teaching, ่มนีะก็ทรงตัดว่าไม่ยึดถือในร่างกายของเราด้วยไม่ยึดถือในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยคือร่างกายภายนอกร่างกายภายในในคือร่างกายที่เราอาศัยอยู่ร่างกายภายนอกคือร่างกายของบุคคลอื่น แล้วก็ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกโด้วยนี่ทุกข้อนี้องค์สมเด็จพระจินทร์สีบรมาศาสดาสมาาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสทุกวันทุกจุดท่านฟังแล้วท่านเคยเอาไปคิดบ้างไหมว่าที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำทุกข้อพอจบท่านก็นย้ำ จงทาบว่านี่เป็นวิปัสนาญาณตัวยอดเป็นการทำลายนิวรสัญญยิสิบประการให้พินาศไปเริ่มหน้าสกายทิฐิจงอย่าเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่นนี่ความจริงการฟังของพวกท่านมีโอกาสฟังได้มากถ้าเราจะดูในประวัติ พระที่ได้บรรลุอรหัตผลท่านฟังถึงพวกเราฟังกันไหมอย่างะตาจาราเทรีท่านฟังอะไรแล้วก็ได้ได้อรหัตผลอย่างคุจุตราท่านฟังอะไรท่านจึงได้ประสูดาบันล้วฟังกี่ครั้ง ท่านพระิวัตน้องชายประสารีบุรท่านฟังอะไรฟังกี่ครั้งท่านจึงได้บรรลุอรหัตผลแล้วก็ทุกๆท่านนั่นแหละอย่างประสารีบุรกับพระมคัลาฟังสับย่อว่าเยธรรมาเหตุปปพวาเีสังเหตุรงตทาขโตโยนิโรโทจเอวังวาทีมหาสวรนค ทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธจเจ้าทรงตัดเหตุของธรรมนั้นแล้วความดับไปของธรรมนั้นสมเด็จพระมหาสมนาตรัสอย่างนี้เมื่อฟังจบด้วยสายใช้ปัญญาพิจารณาตามได้บรรลุพระโสดาบันเอดูท่านฟังนิดเดียวนี่ล้วพวกเรานี่ฟังมากดีใครเป็นพระโสดาบันแล้วดีอย่าง แต่ความจริงเขาบอของล้นตลาดมันเฟอ้อลงเฟอ้อแล้วม่มีค่านี่คำสอนที่ผมสอนท่านนี่ก็เหมือนกันก็รู้สึกว่าจะเฟอ้อเฟ้ไปเหมือนกันฟังกันถึงสี่เวลาท่านได้อะไรบ้างสกายทิฐิิตัดได้แล้วรีอยังวิจิกิจชาสงสัยสกายทิฐิิ มีอารมณ์มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่ในเราทรัพย์สินต่างๆในโลกเป็นของเราความโลภโมโทสันเป็นของเราความโกรธความย่ำบาดเป็นของเราความหลงนั่นหลงนี่นัน่น,นเป็นของเรานี่เป็นของเรายังมีอยู่ไหมแต่ตัวนี้ได้เราดีอย่าง วิจิกิจฉาความสงสัยในคําสั่งและคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดได้แล้วหรือยังศีรพตปรามาตความไม่มั่นคงในศีลตัดได้แล้วหรือยังตัดได้แล้วก็ตัดไปตัดไม่ได้ก็พยายามตัดสิกามราคะตัดได้แล้วหรือยัง ปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งจิตเกิดความไม่พอใจตัดได้แล้วดิ่ยังมานะการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาตัดได้แล้วดิ่ยังอุตจอารมณ์ฟุ้งซ่านจิตไม่หวังพระนิพานยังสายอยู่ในรมอื่นตัดได้อย่าง อวิชาคือความเห็นว่ามนุษย์โลกที่วันโลกรูมโลกสวยสดเดงามมีความน่ารักน่าใครน่าอยู่น่าอาศัยกำลังใจไม่ผูกพันในในิพนา์ตัดได้หรือยังถ้ายังตัดไม่ได้ผมหนักใจจริงๆผมหนักใจมากเพราะว่า คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไม่มีผลสำหรับท่านเส็จแล้วถ้ากล่าวกันตามพระบ,บาลีต้องถือว่าท่านเป็นอภ,พภพัพพระบุคคลเป็นคนที่ไม่ควรกระมักผลในพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นคนประเภทปทัปประมะนี่สำหรับท่านที่บวชอยู่ถึงข้างบรรษานะ สำหรับพระใหม่ผมไม่ว่าคนมาไหวมันก็ไม่ว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยมันเีว่าติเตียนคือปรารอบรว่าเราก็เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นที่น่าเสียดายเหมือนกับไก่หินพลอยเพรนอนันว่าสําหรับมหาสติปัฏฐานนสูตรสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบเกมกันที ทั้งนี้เพระาะไรว่าจบผมพูดมาจบแต่ว่าท่านจะจบแบบไหนจะปฏิบัติจบระลึกไว้จบหรือว่าจบหายไปจากจิตก็เป็นภาวะของท่านแล้วต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านทรงกำลังใจของท่านตามัตยาอัตยาสายจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร